แซะปะเก็น ไม่ออก มันจะมีสูตรเด็ดเดี๋ยวคอยดูกัน ออกง่ายมาก ดูนี่ดิ ครึ่งชั่วโมงละ ได้แค่เนี้ย เผาไปเลย นี่ แล้วก็พลิกมาดูหน่อย อย่างเงี้ย แซะออก ง่ายด้วย เดี๋ยว ไปแซะให้ดูกัน นี่คอยดูนะ ง่ายไหม ขออนุญาต ใช้เท้า อันนี้มันอุ่นเร็วนะ แล้วก็แซะออกเลยง่ายกว่านี่เห็นไหม ยากมากหรือ เจอเผาไฟเข้าไปยังไงก็ออก นี่ ไวด้วย นี่ ออกง่ายมาก ปกติปะเก็นแท้โรงงานนี่ ออกยากมากอะ เวลาเราแซะแต่ละทีนี่ใช้เวลานาน แค่เอาไว้เผาเตาแก๊ส สามสิบนาทียี่สิบนาทีก็ แซะง่ายเลยคราวเนี้ย ประมาณเนี้ยยี่สิบนาทีมันก็ออกแล้ว ดูเนื้อปลาเก็นมันดำๆเกรียมๆหน่อยมันก็ออกง่าย เนี่ย เกือบจะหมดแล้ว เหลือแค่นี้แล้วก็เอา ตะไบเล็กๆอย่างเงี้ย ถูเอามันก็ออกหมดแล้วนะ เนี่ยแค่เนี้ย เดี๋ยวถูก่อนเดี๋ยวเอามาให้ดูอีกทีหนึ่ง ก็จะได้ประมาณนี้ เก็บอีกนิดหน่อย ก็ควานได้เห็นไหม เกือบดีแล้ว แล้วก็ตัดทรายมาขัดนิดๆหน่อยๆก็ใช้ได้ละ นี่ เห็นไหม เดี๋ยวจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับผม